สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ เช่นเคยกับช่อง Puk Pik Channel นะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็จะมาแนะนำนะคะเว็บ แลกเปลี่ยนนะคะ ก็คือก่อนหน้านี้นะคะก็ต้องเล่ากันก่อนเนาะก็คือมีเพื่อนๆนะคะสอบถามแอดมินมาทาง เพจ Facebook นะคะไทย Easy Online นะคะถามว่าแอดมินมีเหรียญขายหรือเปล่านะคะหรือว่าแบบ ใช้ตัว Exchange ตัวไหนนะคะในการแลกเปลี่ยนเงินนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยก็เลยจะมาทำเป็นวิดีโอนะคะแนะนำให้กับเพื่อนๆดีกว่าเนาะว่าเราจะสามารถแลกเปลี่ยนหรือว่าหาซื้อเหรียญที่ไหนได้นะคะหลักๆนะคะ Puk Pik เองนะคะก็จะใช้ในส่วนของตัวเว็บแลกเปลี่ยนที่ชื่อว่า marchanger นะคะก็ตามนี้เลยนะคะสำหรับลิงก์นะคะสมัครตัวนี้นะคะเพื่อนๆสามารถ Puk Pik นะคะเอาเอาไปแปะไว้ทางด้านล่างใต้คลิปนะคะก็สามารถทำการสมัครนะคะแล้วก็เข้าใช้งานได้เลยนะคะสำหรับ MarChanger นะคะก็คือเป็นอย่างตรงๆตัวเลยนะคะก็คือเหมือนกับว่าเป็นอ่า exchange นะคะที่ทำให้เราเนี่ยสามารถแลกเป็น เหรียญต่างๆได้นะคะซึ่งตัวนี้เนี่ย มีความรวดเร็วนะคะแล้วก็ใช้เวลาเพียงไม่กี่วินาทีนะคะในการที่จะสลับสับเปลี่ยนเหรียญที่เราต้องการได้นะคะอย่างยกตัวอย่างเนี่ย เราสามารถ เลือกที่จะแลกเปลี่ยนนะคะในส่วนของ send นะคะก็คือตัวเหรียญที่เรามีนะคะส่วน receive ตรงนี้นะคะก็คือเราอยากจะเปลี่ยนเป็น สกุลเงินไหนยกตัวอย่างนะคะอย่างเช่นตอนนี้เนี่ยเรามี บี ที ซี เยอะนะคะใน wallet ของเราเนี่ยแต่ว่าพอดีเนี่ยเราต้องการอยากจะใช้ เงินเป็นสกุลเงินใน Perfect Money หรือว่า payeer เป็นสกุลเงิน ยู เอส ดอลลาร์นะคะซึ่งเวลาเราจะทำการฝากนะคะก็บางทีเนี่ยมัน มันรับเฉพาะเหรียญดอลลาร์อย่างเดียวนะคะเหลือ เหรียญบิตคอยอย่างเดียวนะคะทำให้เราเนี่ยอาจจะยุ่งยากนะคะดังนั้นเนี่ยพอเรามีบิตคอยเยอะเนี่ยเราก็ไม่อยากแบบฝากเงินเข้ามาใหม่นะคะหรือว่าแบบไปซื้อเหรียญใหม่นะคะก็อาจจะใช้ในส่วนของวิธีการ exchange แทนได้นะคะซึ่งข้อดีของตัว MarChanger นะคะ มีหลากหลายเหรียญให้เราเลือกเลยอย่างยกตัวอย่างเนี่ยสมมุติว่าเรามีหลากหลายเหรียญเนี่ยไม่ใช่ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Bitcoin Perfect Money payeer paypal อะไรต่างๆนะคะเราก็สามารถนำมามาแลกเหรียญได้นะคะอย่างยกตัวอย่างเนี่ย สมมุติว่า เรามีเหรียญ Bitcoin เยอะนะคะแต่ว่าเราอยากจะแลกไปไว้ใน paypal นะคะซึ่ง เราจะเอาไว้ไปซื้อของนะคะ ซึ่งตัว paypal ตัวนี้เนี่ยมันจะรับเป็นเหรียญ ยู เอส ดอลลาร์นะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราไม่อยากฝากเงินเข้ามาใหม่นะคะ แต่เรามี Pay เขาเรียกว่าเรามี Bitcoin เยอะนะคะ อยากจะเอาไปใช้จ่ายใน paypal นะ ก็สามารถกดทำการ exchange ตรงนี้ได้นะคะ ซึ่งก่อนที่เราจะไปทำการกด exchange ตัวนี้นะคะ เราจะต้องมีในส่วนของตัวการสมัครบัญชีก่อนนะคะ ถ้าเราไม่ทำการล็อกอินนะคะ แล้วกด exchange ตัวนี้เนี่ย มันก็จะไม่สามารถทำได้นะคะ มันก็จะบอกให้เราเนี่ยทำการล็อกอินก่อน ซึ่ง step ในการ ในการล็อกอินนะคะ ก็ง่ายๆเลยเพียงเพื่อนๆนะคะกดลิงก์ด้านล่างนะคะ แล้วก็ทำการ สมัคร sign up เข้ามานะคะ ก็พอเราล็อกอินนะคะ เข้าไปในหน้าระบบนะคะ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะคะ แบบนี้เลย นะคะ ซึ่งในส่วนของการกด exchange ตรงนี้นะคะ เรากดตรงนี้ เนาะอ่าแล้วก็เลือกสกุลที่เราต้องการเลย ว่าอยากจะส่งเหรียญไหน ไปไปยังไหน สมมติว่าอยากจะเปลี่ยน Bitcoin นะคะ ไปเป็น paypal นะคะ เราก็กด exchange ตรงนี้ แล้วนะคะ มันก็จะให้ใส่จำนวนเงินนะคะ ยู เอส ดี นะคะ ซึ่งมันจะแปลงไปให้เลยว่า ขั้นต่ำนะคะ ขั้นต่ำการฝากเท่าไหร่นะคะ ก็คือ สิบ เหรียญนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวการแลกเปลี่ยนนะคะ เราก็ใส่ตัวใส่ตัวเลขเข้าไปได้พิมพ์ สิบ เหรียญนะคะ มันก็จะบอกว่าถ้าเราส่งบิตสิบ เหรียญ Bitcoin นะคะ เราจะได้รับใน payeer ก็คือ แปดจุดห้า นะคะ ก็ตัวนี้เนี่ยมันก็เหมือนกับมีค่าธรรมเนียมไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราทำยังไงต่อนะคะ ก็คืออันนี้เป็นในส่วนของ step ที่หนึ่งนะคะ step ที่สองนะคะ เราก็แค่กด next step นะคะ ใส่เบอร์โทรของเรานะคะ ใส่อีเมลของเรานะคะ ที่เราจะรับเนาะ สมมุติอ่า อ่า แล้วก็ใส่อีเมล paypal ที่เราจะใช้รับ อ่า เสร็จแล้วนะคะ ก็เขาให้เรากด next step นะคะ มันก็จะมีในส่วนของตัว wallet Bitcoin นะคะ เราก็ส่งจำนวนเงิน สิบ ดอลลาร์เข้าไปนะคะ อ่า เสร็จแล้วเนี่ย พอเราส่งเข้ามาใน wallet ตรงนี้เสร็จเรียบร้อยนะคะ อ่า เราก็ นำเขาเรียกว่า payment ไอ ดี นะคะ เรามาวางตรงนี้นะคะ แล้วก็กด confirm เท่านี้นะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย อันนี้ยกตัวอย่างเนาะ สมมุติว่าเราใส่ละ กด confirm นะคะ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับในการ แลกเหรียญนะคะ ซึ่งเราจะมาดู rate นะคะว่าแต่ละเหรียญเนี่ย มีค่าธรรมเนียมเป็นยังไงนะคะ ซึ่ง ใหม่ก็จะบอกให้นะคะว่า exchange rate ตรงนี้นะคะ สมมติว่าตัวอย่าง Bitcoin นะคะหนึ่ง หนึ่งเหรียญนะคะ จะแลกเป็น เข้ากระเป๋าเงิน Advance Cash นะคะได้ ศูนย์จุดแปดแปด นะคะ หรือว่าหนึ่ง Bitcoin นะคะ แลกเป็น Bitcoin Cash ได้ ศูนย์จุดเก้า นะคะ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถเข้าไปดู rate ได้นะคะ ซึ่งเฉลี่ยเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ในการแลกเปลี่ยนนะคะ หรือว่าค่าธรรมเนียมนะคะ ตรงนี้เลยนะคะ ก็จะมีในส่วนของตัว Ethereum นะคะ Bitcoin อ่า Ripple นะคะ Litecoin นะคะ ต่างๆ นานามากมายเนาะ ไม่ว่าจะเป็นเว็บ Money Perfect Money paypal อะไรต่างๆนะคะ เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปดูได้เนาะ ตัวนี้ก็เอาไว้เป็นอีกหนึ่งแนวทางแล้วกันเนาะสำหรับคนที่กำลังมองหาเว็บ Exchange นะคะในการแลกเหรียญนะคะ ซึ่งเว็บนี้ก็ค่อนข้างที่จะรวดเร็วนะคะ ก็เอามาฝากไว้ให้กับเพื่อนๆเนาะ เพราะว่าเห็นมีเพื่อนๆสอบถามกันมาเยอะนะคะว่าแอดมินใช้ตัวไหนนะคะ ก็หนึ่งในนั้นนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ marchanger นะคะ ใครสนใจก็ลองเอาไปใช้งานดูกันได้เนาะ ส่วนใครมีคำถามสงสัยนะคะ สามารถคอมเมนต์สอบถามกันทางด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มาแนะนำกันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ส่วนรายละเอียดอื่นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว Affiliate นะคะ ตัวนี้ก็คือเหมือนกับว่าเรานำลิงก์ของเรานะคะ ไปแนะนำเนาะ แล้วก็ในส่วนของตัว Test Monitor ตรงนี้นะคะ เขาเรียกว่า Test ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของตัว feedback นะคะ ของลูกค้าที่เขาใช้งาน อันนี้ก็ยกตัวอย่างหนึ่งวันที่ผ่านมานะคะ เขาใช้ payeer แลกไปเป็น Dogecoin นะคะ แล้วก็อันเนี้ยเวลาเราทำการแลกเปลี่ยนสำเร็จเนี่ย มันจะมีให้เราใส่ feedback นะคะ ก็ เราก็สามารถ เข้าไปให้ feedback ตัวนี้ได้นะคะ แล้วก็จะมีข่าวสาร อะไรต่างๆมากมายนะคะ ก็ลองสมัครเข้าไปดูเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มาแนะนำกันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะสำหรับผู้ที่สนใจนะ หรือว่ากำลังมองหา เว็บ exchange นะคะ แลกเหรียญนะคะ ก็ฝากไว้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ สวัสดีค่ะ